สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมต่อ ณ ระนองนะครับ นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมในปี สองพันยี่สิบสาม กับการเดินทางมาที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งผมได้มีโอกาสร่วมงานกับทาง J-League ในโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า My J-League Experience เริ่มต้นด้วยการไปดู Football นัดชิงแชมป์ FujiFilm Super Cup สองพันยี่สิบสาม ที่สนามกีฬาแห่งชาติ Japan National Stadium
สวัสดีทุกคนนะฮะ วันนี้คอนเทนต์แรกของปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับ ผมเดินทางมาที่ญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะมีถ่ายหลายคอนเทนต์เลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ เปิดมาวันแรกนี่ก็หิมะตกใน Tokyo เลยนะครับผม คอนเทนต์แรกจะเป็นการเดินทางไปดูเกม FujiFilm Super Cup นะครับ ซึ่งจะเป็นการพบกันระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสกับทางวองโฟเรโคฟุนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สนามก่อนนะครับ จริงๆเกมการแข่งขันเนี่ยจะเตะในวันพรุ่งนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปกันครับผมควันออกปากเลยนะฮะ นี่นะครับ เอ่อ หลักฐานของการตกหนักของหิมะนะครับ ผมตอนนี้นะฮะ ไม่ได้ ไม่ได้ทำไฮไลท์ที่ผมนะฮะ ตรงที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าสนามแห่งนี้ใช้ในการแข่งขันโอลิมปิกของ Tokyo ด้วยนะครับ สนามแห่งนี้มีความสำคัญมากๆ เพราะว่าใช้ทั้งพิธีเปิด พิธีปิด แล้วก็การแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดมากๆเลยนะครับ ถ้าเห็นจากตรงนี้เขาก็จะเขียนไว้เลยว่าการแข่งขันในแต่ละชนิดเนี่ย ใครเป็นคนที่ได้เหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดงนะครับ ก็จะมีถูกเขียนชื่อ รวมถึงประเทศที่แต่ละนักกีฬาคนนั้นเป็นตัวแทนเข้าแข่งขันนะครับ มีรายชื่ออยู่ตรงนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของนักกีฬา แล้วก็ทางสนามแห่งนี้เขาก็บันทึกความทรงจำที่เกิดขึ้นเอาไว้ด้วยนะครับผมโอเค นี่เราเข้ามาอยู่ด้านในสนามแล้วนะครับ ซึ่งนี่นะครับ ที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ ก็ทางฝ่ายจัดการแข่งขันนี่เตรียมงานสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับผม จะเป็นการพบกันระหว่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับ กับบองฟอเรโกฟุนะครับผม ซึ่งสนามที่จะใช้แข่งขันอยู่ข้างหน้าผมตรงนี้นะครับ โอ้ นี่เราเข้ามาอยู่ข้างในสนามแล้วนะครับผม ซึ่ง ภาพที่เห็นตรงนี้ผมบอกได้เลยว่า ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับผม พร้อมกับบรรยากาศของ หิมะที่โปรยปลายลงมานะครับ ตรงนี้สวยจริงๆ
สำหรับสนามที่เราเดินทางมาดูในวันนี้คือสนาม Japan National Stadium ครับ หรือว่าสนามกีฬาแห่งชาติของประเทศญี่ปุ่น สนามแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี สองพันสิบหก เพื่อใช้สำหรับจัดการแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ซึ่งสิ่งที่โดดเด่นมากๆของสนามแห่งนี้ครับ คือการนำไม้จากทั้ง สี่สิบเจ็ด จังหวัดของประเทศญี่ปุ่น มาเป็นส่วนประกอบของสนามทั้งภายในและภายนอก เพื่อสื่อถึงการเป็นสนามกีฬาของทุกคนในชาติ โดยสนามแห่งนี้มีความจุทั้งหมด หกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ที่นั่งครับ
ถ้าสังเกตตรงเก้าอี้ของสนามแห่งนี้นะครับ เราจะเห็นความหลากหลายของสีนะครับ ก็ ทางทีมงานบอกว่าเป็น เก้าอี้ที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขารีไซเคิลนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เป็นสีเดียวกัน คือถ้าเรามองเนี่ยมันจะไม่ได้เห็นเป็นตัวอักษรหรือว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไรเลยนะครับ มันจะเป็นเก้าอี้หลายๆสีที่ถูก ตกแต่งแบบ ใช้คำว่าแรนดอมได้เลยนะฮะพอมองแบบนี้มันก็มีความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมแม้ว่าจะไม่ได้เป็นสีเดียวกันไม่ได้เป็นการจัดสีเป็นช่องช่องอะไรแต่ว่า เห็นตรงนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะฮะโอเคเราไปดูม้านั่งสำรองกันนะครับผมอีกหนึ่งส่วนสำคัญของสนาม Football นะครับ ก็โอ้สวยมากเลยฮะ ตรงนี้นี่เป็นเก้าอี้สำรองมีประมาณสักสาม ประมาณสักยี่สิบสี่ที่นั่งนะครับแต่ละฝั่งนะครับ สบายมากเลยนะฮะ โดยปกติที่เราเห็นเนี่ย พวกตัวสำรองเวลานั่งเนี่ยถ้าเรามองจากทางฝั่งคนดูอะ กำแพงข้างหลังตรงนี้มันจะปิดหมดถูกไหมฮะส่วนใหญ่ถ้ามีตัวสำรองนั่งอยู่เนี่ยเราจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในบ้านเรานะฮะแต่ว่านี่เขาทำเป็น กระจกใสๆเลยนะครับทั้งตัวด้านบนแล้วก็ด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นตัวสำรองนี่ถ้านั่งทำอะไรนี่ แฟนบอลข้างหลังเห็นแน่นอนนะฮะ ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่หิมะมันตกลงมาตรงนี้เนี่ยมันสวยมากจริงๆนะครับผม นี่เป็นสิ่งที่ ไม่ว่ายังไง คงไม่เกิดขึ้นในประเทศไทย คือตอนนี้หิมะก็ยังตกแบบไม่หยุดนะฮะ แล้วก็นี้ถ้าเรามองเข้าไปในสนามตรงนี้เนี่ย จะเริ่มเห็นได้ว่า ฝั่งตรงเนี้ยสนามเริ่มเป็นสีขาวแล้วนะครับผม นี่ โอ้สวยจริงฮะทุกคนอยากให้ได้มาเห็นตรงนี้มากๆเลยครับผมไม่เคยคิดว่า จะได้มีโอกาสมาเห็นอะไรแบบนี้เลยนะครับคือสนามก็สวยอยู่แล้วครับแล้วก็บรรยากาศของหิมะตรงนี้มันทำให้แบบ ทุกอย่างมันดูสวยงามไปหมดเลยนะครับผม แล้วนี่ผมอยู่กับลูกฟุตบอลที่จะใช้ในการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับผม ซึ่งก็เป็นลูกจากทาง Adidas นะครับ ก็ เอ่อเป็นตัวที่คิดว่าน่าจะใช้ในฟุตบอลโลกหญิงที่จะแข่งในช่วงกลางปีนี้ด้วยนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ที่ทางฝ่ายจัดเนี่ยเขาเพิ่มเข้ามานี่ก็จะมีนี่นะฮะเป็นเขาเรียกว่า โลโก้ของการแข่งขันฟูจิฟิล์มนะครับ FujiFilm Super Cup สองพันยี่สิบสามนะครับแล้วก็จะเป็น ตัว text ที่ทางฝ่ายจัดเขา เอ่อเขียนเอาไว้ครับว่าทางโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเนี่ยจะพบกับ Ventforet Kofu นะครับที่แข่งขันกันที่เอ่อ Japan National Stadium วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับก็จะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับผม นี่เราอยู่กับบอลที่ เขาใช้เตะเลยนะครับผม โอ้ นี่ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ด้านบนนะครับคือในสนามเนี่ยจะมีอัฒจันทร์ ประมาณสักสามชั้นนะฮะตอนนี้เราอยู่ระหว่างขึ้นมาชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองนะครับถ้ามองเข้าไปนี่ก็จะ เป็นเห็นเกมการแข่งขันอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ทางฝั่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพวก ร้านขายอาหารเครื่องดื่มด้วยนะครับ เท่าที่เห็นตรงนี้นี่คือสามารถเดินได้รอบสนามเลยนะครับผม นี่ก็จะสามารถลงไป ชมเกมตรงนี้ได้เลยนะฮะ นี่นะครับก็เป็นที่นั่งสำหรับผู้พิการนะครับเราจะเห็นหลายๆสถานที่ที่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของคนพิการนะครับสามารถที่จะ ขึ้นลิฟต์มาแล้วก็ เข้ามาด้านในมาชมเกมตรงนี้ได้เลยนะครับเรียกว่าไม่ต้องแบบเจอกับบันไดเลยดีกว่า ไปดูเก้าอี้หน่อย นี่นะฮะที่บอกนะครับเก้าอี้ที่เราจะเห็นมันจะเป็นหลายๆสีเลยนะครับไม่ได้มีการเรียง แนวอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นเก้าอี้ที่ ทำ เรียกว่ามาจากการรีไซเคิลนะฮะ ซึ่ง ก็เป็นเก้าอี้ที่มีคุณภาพที่ดีเลยนะครับ แม้ว่าจะผ่านแบบ กรรมวิธีรีไซเคิลของเขาแต่ว่า อยู่ในมาตรฐานที่ดี มากๆ ถ้าได้นั่งชมนี้ก็สุดยอดเลยนะครับผม โอเค วันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการเข้าไปทัวร์สนาม ซึ่งก็เดี๋ยวจะใช้ในการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะครับ ถือเป็นแมตช์สำคัญแล้วก็เป็นแมตช์แรกของฤดูกาลเจลีกในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เลยนะครับ ก่อนที่ เอ่อทางเจลีกจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเดินทางกลับมาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ เอ่อมาดูบรรยากาศรอบสนามนะครับ รวมไปถึงเข้าไปดูแมตช์ด้วย ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่ครับ บ๊ายบาย โอเค เดินทางมาถึงแล้วนะครับ สนาม National Stadium นะครับผม นี่อยู่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แฟนบอลเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงก่อนแข่ง สองชั่วโมงครึ่งนะครับ สภาพอากาศในวันนี้นะฮะ ยอดเยี่ยมเลยนะครับผม ต่างจากเมื่อวานมากๆเลยนะครับ วันนี้ถือว่า มีแดดออกนะครับ แต่ว่าลมก็ยังเย็นมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ สนาม ข้างหลังตรง นี้นะฮะ เป็นบูธของทางฟูจิฟิล์มนะครับ ซึ่งถือเป็นสปอนเซอร์หลักของรายการซูเปอร์คัพที่จะแข่งในวันนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นบูธที่ได้รับความสนใจจากทางแฟนบอลทั้งสองทีมพอสมควรเลยนะครับผม จากแถวตรงนี้นะฮะ แล้วก็นี่นะครับ ข้างหลังผมตรงนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งบูธที่ได้รับความสนใจ จากทางแฟนบอลมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องเสื้อแข่งขันนะครับ ของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ เป็นทุกสโมสรเลยนะครับ ของญี่ปุ่น จัดเรียงกันอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วตรงนี้นะครับ เสื้อของคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับ เสื้อของชนาธิปอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จัดวางอยู่คู่กับทาง ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ ทีมที่จะแข่งวันนี้ รวมถึงเป็นทีมที่จะพบกับ คาวาซากิฟรอนตาเล่ในเกมเปิดสนามเจลีกของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตะกันในวันศุกร์หน้านะครับ เป็นเกม Friday Night เปิดสนามเปิดฤดูกาลของเจลีกปีนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นบิ๊กแมตช์มากๆเลยนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอนก็เกมนี้แล้วก็เป็นเกมสำคัญด้วยนะครับ ทุกคนครับ ด้านหลังตรงนี้เป็นกิจกรรมที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ผมเพิ่งทราบมาก่อนว่าจริงๆทุกๆปีของการแข่งขันซูเปอร์คัพเนี่ย ทาง เอ่อฝ่ายจัดเนี่ยเขาก็จะมีการที่ให้แต่ละสโมสรได้มีการโหวต ร้านอาหารที่ แฟนบอลชื่นชอบมากที่สุดนะครับ แล้วก็เขาจะนำร้านอาหารของแต่ละสโมสรในแต่ละเมืองเนี่ยมาเปิดขายอาหารให้กับแฟนบอลที่เข้ามาชมเกมในวันนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลานตรงนี้จะมีร้านอาหารของจากทุกๆสโมสรที่แฟนบอลชอบมากที่สุดมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จากที่ผมเห็นตรงนี้นะฮะบอกได้เลยว่าแฟนบอลนี่คือแน่น ทุกๆร้านเลยนะครับ ทุกๆร้านนี่คือมีแฟนบอลเข้ามาต่อแถวกันเยอะมากจริงๆนะครับ อย่างข้างหลังของผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารของทาง โยโกฮาม่ามารินอสนะครับ ที่เขาโหวตมาเป็นแบบอันดับหนึ่งนะฮะ เนี่ยดูแฟนบอลต่อกันแบบยาวมาก
คือถ้าคนต่อแถวเยอะขนาดนี้เนี่ยผมว่าถ้าเป็นเมืองไทยคงจะวุ่นวายมากแน่ๆครับแต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เข้าแถวกันเป็นแบบระเบียบเรียบร้อยมากๆเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าแถวของบางร้านเนี่ยอาจจะดูงงๆแล้วก็ทำให้คนหาหางแถวไม่เจอ ที่นี่เขาก็แก้ปัญหาด้วยการให้คนที่มาต่อแถวล่าสุดถือป้ายของทางร้านเอาไว้และถ้าหากมีใครต้องการมาต่อคิวหลังจากนั้นก็แค่มารับป้ายจากคนก่อนหน้าไป ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นวิธีที่เข้าใจง่ายแล้วก็น่ารักมากๆครับ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการแข่งขัน FujiFilm Super Cup สองพันยี่สิบสาม ครับ ซึ่งเป็นการนำแชมป์ เจ วัน ในฤดูกาลที่แล้วอย่างโยโกฮาม่า เอฟ มารินอส มาพบกับวองฟอเรโกฟุ ทีม เจ ทู ซึ่งเป็นแชมป์ Football ถ้วย Emperor's Cup ในฤดูกาลที่ผ่านมา มาแข่งขันเพื่อชิงถ้วยสำคัญนัดแรกของปีในวันนี้ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองสโมสรเนี่ยยังไม่เคยมีทีมไหนคว้าแชมป์ถ้วยใบนี้ได้มาก่อนครับ เพราะฉะนั้นผู้ชนะในวันนี้จะได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของตัวเองโดยมีแฟนบอลเข้ามาเป็นสักขีพยานอย่างล้นหลาม
ก็ <coughs> ช่วงพักครึ่งนะครับ เมื่อกี้จะหาข้าวกินก็หมด ส่วนใหญ่หมดแล้วล่ะ เพราะว่า วันนี้คนมาเยอะมากเลยนะครับผม ก็เลยเมื่อกี้ไปก็ได้เป็นไส้กรอกกับ ไอ้นี่มา นี่เป็นไส้กรอกนะฮะ กับมันฝรั่ง นะครับ พร้อมกับเบียร์อีกหนึ่งแก้ว ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เยน กี่บาท ประมาณสัก สี่ร้อย กว่าบาทนะฮะ ก็ถือว่า ประมาณนี้ นี่คนเริ่มน้อยเพราะว่าครึ่งหลังเริ่มแล้วนะ กว่าจะหาข้าวกินได้ก็เหนื่อยนะ วันนี้คนเยอะมากเลย แล้วก็บรรยากาศสนุกมากๆมากๆเลยนะครับ เดี๋ยว กินนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเข้าไปดู Football ครึ่งหลังกันต่อ นี่ก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายก็เป็นทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะครับ เอาชนะวังเฟรโกฟูด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งนะครับ ล้างอาถรรพ์กับถ้วยซูเปอร์คัพใบนี้ได้สำเร็จนะครับ คว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะฮะ ผมก็ คาดว่าน่าจะไปดูเกมเปิดสนาม J-League ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสเนี่ยแหละฮะที่จะต้องบุกไปเยือนคาวาซากิฟรอนทาเล่ของเจชนาทิพย์นะครับ รอติดตามครับ กับช่อง Next Stadium นะครับ แล้วก็ผมต่ออนองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ